มันแห้งนะ
วันนี้มาร้านเสริมสวยค่ะ นานๆไม่ได้มาทีหนึ่ง ร้านเสริมสวยทีหนึ่ง คิดถึงทุกคนนะคะ วันนี้มาเสริมสวยหน่อยนะคะ เข้าพรรษาหลายเดือนค่ะ ทำไมวันนี้เอาให้ไข่กินเยอะจังอะ ฮะ
คะ
วันนี้ทำไมไม่ให้ไข่กินเยอะจังอะ
กินอะไรเหรอคะพี่
ไข่อะรวยเหรอ เขามีงานนะ มีงานกฐินนะวัดเขาอะ คนคนดูดูดูเยอะเลย
ใช่
ตั้งตั้งกี่พันอะตั้งหลายพัน เขามีงาน เขามีงานวัดของไข่คนเยอะมาก
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ
มาร้านเสริมสวย
สุรัตน์แมนชั่นค่ะใช่ค่ะตรงวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเรียกซอยท่าเกษตรอะค่ะ ใช่ค่ะเข้ามาไฟแดงเข้ามานิดนึงก็ถึงละร้านอยู่ตรงเนี่ยค่ะกระเบื้องสีน้ำตาลนี่ค่ะสั่งประจำ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ